สำหรับบูธ Ford ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับไฮไลท์ก็คือคันที่อยู่ข้างหลังผมครับ Ford Everest Sport Special Edition นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแล้วก็เอามาโชว์ครั้งแรกในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมรอบคัน แล้วก็ไปดูรถรุ่นอื่นๆของ Ford ในงานครั้งนี้ครับสำหรับตัว Ford Everest Sport Special Edition นะครับก็จะมีการตกแต่งนะครับเป็นสไตล์รมดำนะครับตัวนี้นะครับสีที่เห็นอยู่นี้เป็นสี wrap นะครับแล้วก็ชุดแต่งเขาจริงๆก็จะมีชิ้นนี้ครับตรงกระจังหน้าที่เป็นสีดำนะครับตรงนี้นะครับถัดมาด้านข้างนะครับเดินตามผมมานะครับนี่นะครับทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสีแบบ piano black มาเลยนะครับตรงนี้ไฟตัดหมอกตรงนี้ก็เป็นสีดำด้วยนะครับถัดมาที่จะเห็นจุดแตกต่างจากรถรุ่นอื่นๆของตัว Ford ก็คือตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กจะมีคลิปแดงอยู่นะครับตรงนี้นะครับรมดำแล้วก็มีคลิปแดงนะตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เพิ่มมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันนะเนี่ยนะครับสีจะสี two-tone นะตัวนี้นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำรวมไปถึง roof rack ด้วยนะครับจะเป็นสีดำนะครับด้ามจับก็จะเป็นสีรมดำหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัว ที่เปิดฝาถังนะครับก็จะเป็นตัวเอเวอเรสต์แปะมานะครับเป็นสีดำตัวนี้ต้องใส่ AdBlue แล้วนะครับเพราะว่าจะได้ผ่านมาตรฐานยูโร5นะครับยูโร5นะ ด้านหลังนี่นะครับทั้ง ตัวสปอยเลอร์นะตัวนี้ก็รมดำหมดเลยโลโก้นะครับ Everest Sport Special Edition นะครับนอกนั้นแล้วก็เหมือนกับตัว Ford นะตัวนี้นะครับจะใช้เครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวนะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรแล้วก็ข้างในนะครับก็จะเป็นสามารถที่จะ sync กับแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้เช่นเดียวกันนะเกียร์นะครับคันเกียร์จะเป็นแบบปกตินะครับจะเป็นแบบแค่ 6 สปีดนะไม่ใช่ 10 สปีดนะครับแต่ว่าจะได้เบรกมือไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีที่วางแก้วอะไรต่างๆมาภายในจะเน้นเป็นสีดำหมดเลยนะครับไม่มีเดินด้ายสีแดงสีขาวอะไรต่างๆนะครับไม่มีนะอันนี้ก็จะเป็นเรียบหรูทีเดียวนะครับ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ power outlet นะครับก็จะเป็น USB-C ไม่มีปลั๊กให้นะครับแล้วก็สามารถปรับแอร์ด้านหลังได้นะครับไม่มีซันรูฟตัดออกไปนะครับก็จะเป็นตัวเหมือนพูดง่ายๆว่าตัวรุ่นเริ่มต้นนะแต่ว่าความอเนกประสงค์การพับเบาะอะไรต่างๆ 60-40 เพื่อที่จะเข้าแถว 3 ได้มีเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็คือตัว Ford Everest Sport Special Edition ครับส่วนราคานะครับ 1,619,000 บาทไม่รวมสี wrap นะครับถ้าอยากได้สี wrap เนี่ยต้องเพิ่มเงินเอานะครับสีธรรมดานี่จะเป็นแบบคันสีขาวด้านโน้นนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วก็รถรุ่นอื่นๆของ Ford มีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมมาเลยครับส่วน line-up อื่นๆนะครับที่เอามาโชว์นะครับอย่างคันนี้นะครับ MSRT นะครับก็ยังเอามาโชว์อยู่นะครับต่อจากงาน Motor Expo ช่วงปลายปีที่ผ่านมายอดก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับรถแต่งแนว Street Circuit นะครับถัดมานะครับตัว Ranger นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวธรรมดานะครับเอามาโชว์กันมาแล้วก็จะมีตัวสปอร์ตนะครับที่แต่งตัวนี้ก็แต่งเป็นแบบ guideline นะครับมี wrap สีแต่งล้อนะครับมี roll bar เข้ามาให้นะครับตรงด้านหลังนะครับตรงนี้มา นะก็มีล้อเลนโซ่นะครับลายล้อแม็กต่างๆนะครับแล้วก็มีที่เหยียบด้านหลังขึ้นมาให้นะครับ ตรงนี้นะเป็นตัว Ranger Sport นะครับอันนี้ก็แต่งเป็น guideline ให้ดูนะครับ ตัว Stormtrak นะนี่ความเป็นเอกประสงค์ของตัว Sport Bar ด้านหลังนะครับ สามารถที่จะบีบเลื่อนนะครับ แล้วก็โหลดของได้ต่างๆ ได้เลื่อนง่ายๆครับเพียงแค่บีบนะครับ ก็สามารถเลื่อนนะนี่ก็ถือเป็นจุดขายของเขานะตัว Stormtrak นะครับแล้วก็จะมีชุดแต่งมีล้อมีอะไรต่างๆ เข้ามาให้ แล้วก็รวมไปถึงระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มีมาให้มา ส่วนคันนี้ครับตัว Ranger ตัว V6 นะครับ ตัวนี้ก็มาแต่งดูแล้วแต่งดุทีเดียวนะ ดูล้อนะโช้คอัพนะครับ Old Man Emu นะครับ ใส่เข้ามาแหนบของ Old Man Emu ด้วยนะ อันนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มทีเดียวนะครับ เป็นตัว V6 นะครับ ตัวนี้ก็มาเป็น line up เพิ่มเติมนะครับ ส่วนพระเอกของเรานะครับที่เราจะมาดูกันเรื่อยๆนะครับ ในงานนี้นะครับก็คือคันนี้เลยนะ ตัวท็อปของเขาก็คือตัว Ford Ranger Raptor นะครับ อันนี้ก็เอามาโชว์แล้วก็ขายด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับถ้าซื้อรถตอนนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับจองรถในงานนะรับกระเป๋าเดินทางจาก Ford นะมีโลโก้ Ford เป็นแนวหรูหราทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับนี่ครับตระกูล Everest นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Platinum ตัว V6 นะฮะหลังจากที่ใครๆหลายคนอยากจะให้นำเข้ามาเพิ่มตอนนี้ก็นำเข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ ก็ยังสามารถที่จะจองได้นะครับ มีรถพร้อมส่งอยู่นะครับสำหรับตัว Ford Everest ตัว V6 นะครับ Ford Everest Platinum V6 นะครับก็จะเป็น line up ฝั่งของ Everest อยู่ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนะครับโปรโมชั่นดีๆต่างๆนะครับ ก็สามารถจะมาพูดคุยกับที่ปรึกษาการขายได้นะครับ อันนี้ก็คือบูธของ Ford ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่บูธ Ford ภายในงาน Motor Show ครั้งที่ 46 ปีนี้ Ford ยังพร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอยู่เสมอ พร้อมสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์ในไทย ผ่านการเปิดตัวรถยนต์รุ่นพิเศษ ภายในงาน Motor Show ครั้งที่ 46 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 มีนาคม ถึง 6 เมษายนนี้ Ford ขอเชิญทุกท่านสัมผัสตัวจริงของ Ford Everest Sport Special Edition Line Up ใหม่ตัวล่าสุด Ford Everest ที่ผสานดีไซน์สปอร์ตเข้มดุดัน และสมรรถนะการขับขี่เหนือชั้น และเทคโนโลยีล้ำสมัยในราคาคุ้มค่า ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหารถยนต์นั่งอเนกประสงค์ที่คล่องตัวโฉบเฉี่ยวและมีสไตล์ เหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆ Ford Everest Sport Special Edition มาในราคา 1,619,000 บาท อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0.99%และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้ Ford ยังจัดเต็ม line up รถ Ford Ranger กระบะ 4 ประตู ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่เป็นตัวจริงเรื่องความแกร่งและดุดันในทุกเส้นทาง มาแสดงในงานครั้งนี้ด้วย ทั้ง Ford Ranger Raptor กระบะสมรรถนะสูง DNA Ford Performance Ford Ranger Wildtrak ที่มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ V6 Ford Ranger Stormtrak โดดเด่นด้วยชุดแต่งสุดเท่ Ford Ranger กระบะ 4 ประตูขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่มาพร้อมราคาพิเศษ 149,000 บาท และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง นอกจากนี้นะครับ เรายังมีโปรโมชั่นสุดเร้าใจสำหรับรถยนต์รุ่นยอดนิยมในปัจจุบันอีกด้วย ทั้ง Ford Ranger XLS กระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ ราคาพิเศษเพียง 799,000 บาท Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล 2 ลิตร ราคาพิเศษ 199,000 บาท Ford Everest Trend ราคาพิเศษ 1,249,000 บาท Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ 3.0 ลิตร V6 ดอกเบี้ยพิเศษ 0%นะครับ ฟรีเงินสนับสนุนอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มขึ้นอีก 50,000 บาทด้วย Ford Everest Platinum ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99%ฟรีประกันภัยชั้น 1 พิเศษสำหรับลูกค้าเก่านะครับ ยังฟรีโปรแกรม Ford Care Go Plus อุ่นใจในการขับขี่ตลอด 7 ปี Ford ทุกรุ่นยังมาพร้อมโปรแกรมการรับประกันจากโรงงานนานถึง 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร นอกจากนี้เมื่อจองรถยนต์ Ford รุ่นใดก็ได้ในงาน รับฟรีเลยครับ กระเป๋าเดินทางดีไซน์หรูมูลค่า 3,900 บาท ในบูธ Ford ปีนี้ Ford ยังได้จัดเตรียมสตูดิโอไลฟ์สด Ford Live Studio เพื่อเป็นพื้นที่ให้เหล่าครีเอเตอร์ได้ร่วมสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่น่าสนใจภายในงานอีกด้วย และขอเชิญชวนลูกค้าทุกท่านมาเยี่ยมชมรถ Ford ได้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 และที่ผู้จัดจำหน่าย Ford ทั่วประเทศตลอดระยะเวลาช่วงการจัดงานครับ